สวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้อง พากันนั่นกินข้าวกับหยังเนาะจ้ามื้อนี้มื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเช้าวันที่หนึ่งจ้า สวัสดีปีใหม่ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนมีความสุขเด้อพี่น้องร่ำๆรวยๆเด้อจ้าสุขภาพแข็งแรง ยายได้ตำบักหุ่ง กินข้าวเช้า ตำบักหุ่งแล้วก็ทอดส้ม อันส้มยายอัน คั้นเมื่อวานนี่จะส้มหมู ยายคั้นเมื่อวานนี่เป็นแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อน อันนี้ก็สิเป็นลวกผักจ้ะพี่น้องเป็นอัน ลวกยอดบักอื้อยอดฟักทองจ้ะอันนี้บักแตง อันนี้หอมขาว จ้ะกินกับอันส้มกินกับตำบักหุ่ง <laughs> มือพ่อใหญ่ กินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง คือสิม่วนเนาะจ้ะเมื่อคืนเข้าดาว พากันซืนกันส่วงไปเนาะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาหากินข้าวเด้อ กินตำบักหุ่งเผ็ดๆคือยายนี่มันจังส่วง ผู้ใดกำลังเดินทางไปไสมาไสก็ขับรถระมัดระวังเด้อพี่น้องเดินทางปลอดภัย ค่อยไปค่อยมาอย่าสะฟ้าวเด้อพี่น้อง ปีใหม่สงกรานต์เนาะพี่น้องคันแม่นจั่งบ้านเฮากลับบ้านเนาะจ้ะ ก็สิลาบงัว ต้มไก่เป็นซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ลาบงัวต้มไก่ ซอยจุ ยายก็คิดอยากอยู่ซอยจุ แต่ว่า เนื้ออยู่นี่ ยายว่ามันมันบ่คือเนื้อบ้านเฮา ยายก็เลยบ่อั่นบ่กิน ถามเมียกินบ้านเฮาพู้นล่ะพี่น้องซอยจุ ก่อนนั้นก่อนปีใหม่เนาะพี่น้อง ยายเบิ่งข่าวเนาะ บ้านไทบ้านเฮานะหลังกลับบ้านเนาะไทอีสานเฮาอื้อรถติดคักพี่น้อง บัดนี้ขากลับขาลงไปก็สิ ติดคือกัน ขับรถมาระมัดระวังเด้อพี่น้อง เดินทางก็ตลอดปลอดภัย หากินมันๆพี่น้อง ทอดส้มเข้ากันดีดีกับตำบักหุ่ง อากาศหนาวๆเนาะพี่น้อง ปีใหม่เนาะ ข้าวดาวหมูกระทะก็สิแซ่บเนาะพี่น้อง อืม ยอดบักอื้อยาย ลวกเบิดหรอ ลวกยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง ลวกหลายปานใดก็เบิด พ่อใหญ่ก็กินดี
อืมไปอะไร
หืม
ไปอะไร
I say you also eat. Because tasty. แซ่บตัวพี่น้อง ยอดบักอื้อลวก เฮายิ่งตัดมันยิ่งป่งพี่น้อง งาม ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่เขามาชมคลิปของยายจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้าสุขสันต์วันปีใหม่จ้าพี่น้องสวัสดีจ้า